ฮัลโหลมึง ช่วงนี้กูไม่ค่อยมีเงินเลยอ่ะ กูยืมเงินหน่อยดีฮะไม่ได้เลยเหรอ1,000นะอ่ะ900ก็ได้อ่ะ900 850อ่ะ800อ่ะฮัลโหลมึงเหรอได้ยินปะเนี่ย เอ้าตังหมดเฮ้ยตังโทรศัพท์ก็หมด ไม่มีเลยเงินก็หมดยืมใครได้บ้าง ฮะเฮ้ยยืม LineBK ง่ายกว่าต้องจัดแล้วล่ะฮะยืม LineBK ง่ายกว่าเข้าไปที่ LINE เลยจ้าไปที่ LineBK ขั้นตอนนี้เรากดเริ่มใช้งาน LineBK เพิ่ม LineBK ไปเลยยอมรับยินยอมทั้งหมดเปิดบัญชีเงินฝากต้องมีบัญชีด้วยใช่ไหมเปิดบัญชีด้วยแอปพลิเคชัน K Plus โห ก็เริ่มไม่ง่ายแล้วนะการพิสูจน์และยืนยันตัวตนสแกนหน้าไปอีกสแกนหน้าไปอีก แสงไม่ได้มาที่ตรวจสอบข้อมูลนะคะแล้วก็ตรวจสอบเข้าไปโอเค ต่อไปเลยผูกบัญชีผูกบัญชีแล้วกันเนาะเงินจะได้เข้าง่ายๆหุยผูกเข้าบัญชีเลยเพราะว่า LineBK ยืมง่ายไปจ้ายืมเงิน LineBK ง่ายกว่า ง่ายตรงไหนไม่เป็นไรเราให้กำลังใจตัวเองไปต่อค่ะข้อกำหนดการยอมรับไปกำลังเปิดบัญชีเงินฝากได้รับคำขอเปิดบัญชีเงินฝากเรียบร้อยแล้วกลับไปที่ LINE ตอนนี้เราก็เปิดบัญชีสำเร็จแล้ว มันก็ไม่ยากนี่หว่า ไปต่อ วงเงินให้ยืมมีลุ้นวงเงินให้ยืมอนุมัติไวไม่มีรายได้ประจำก็ยืมได้อยากใช้วงเงินเมื่อไหร่ก็ได้ ไปสมัครอันนี้กูเพิ่งสมัครเองเหรออันนี้คือทำตั้งนานแล้วนะกดยอมรับไป ยินยอมต่อไป โอเค ยืนยันข้อมูลส่วนตัวแล้ว ก็ไม่ยากนี่หว่า กรอกข้อมูลเพิ่มเติม และเราก็กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะไปกันต่อข้อมูลสินเชื่อข้อมูลสินเชื่อสินเชื่อคืออะไรวะไม่มีแล้วกัน เฮ้ยยืนยันข้อมูลการสมัครตกลงไปเลยข้อกำหนดและเงื่อนไข ยินยอมไปยินยอมยินยอมทุกอย่างเลยค่ะ ให้ทั้งตัวและหัวใจ โปรดรอผลการอนุมัติสักครู่ อัปโหลดรูปเอกสาร อัปโหลดรูปเอกสารอัปโหลดรูปเอกสารโอเคค่ะอยู่ไหนคะเนี่ยหลังจากที่เราอัปโหลด statement 3 เดือนย้อนหลังไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็แค่รออนุมัติ1วันแล้วกูได้ไหมวะแล้วกูผ่านไหมกูจะได้ยืมเงินไหมแต่ว่าเขาบอกว่ายืม LineBK ง่ายกว่าแต่กูว่าก็ไม่ง่ายนะ